สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาปามไข่ค่ะ คือทอดไข่ที่ไม่ใช้น้ำมันค่ะ เคยทำหลายครั้งแล้วค่ะสองครั้งแล้วค่ะ แล้ว คุณผู้ชมบางคนก็อยากทำตามเนาะอยากทำ ไว้รับประทาน คือครั้งนี้จะทำ วิธีทำให้ละเอียดให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ มาชมกันเลยค่ะ กระทะของเราเราก็เอาน้ำใส่ไว้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เอาน้ำใส่ไว้นิดนึง แล้วก็ เราก็เอาใบตองลงไปเลยค่ะ ใบตองสองชั้นเนาะ ทีนี้เราก็ มาทำการตีไข่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอม มันไม่ใช่ต้นหอมนะ เป็นใบหอม มีเยอะใส่เยอะค่ะ สี่ลูก ใส่แป้งนัวนิดนึง ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาดี ปลาอย่างดีเนาะ ใบหอมใส่เยอะมาก ตีไข่ค่ะ เราเอาน้ำร้อนใส่ น้ำใส่กระทะเนาะ คือเพื่อให้ ใบตองเขา อย่างนี้ค่ะ ใบตองร้อน เราคนไข่ได้ที่แล้ว เราไม่ได้ใส่อะไรมาก เพราะว่าเราต้องการความหอมความรสชาติของ การปามไข่นะคะ คือการทอดไข่ด้วยใบตองโดยไม่ใช้น้ำมันนี่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ จะบังแขน นี่ค่ะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยไข่นะคะ ใส่ใบหอมเยอะค่ะ ใบหอมเราไม่ได้ซื้อเนาะเราปลูกเอง แล้วเราก็เอาใบตอง ปิดอีกค่ะ แล้วเราก็ ฝาหม้อปิดไว้ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ น้ำข้างล่างที่เราใส่กระทะเริ่มแห้งแล้วค่ะ เรากดลงไปอย่างนี้เพื่อเราจะได้ ให้ไข่ใบตองดาดกับกระทะค่ะ บางคนก็กินทอดไข่ก็เบื่อเนาะลองมาทำแบบนี้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไข่ด้านล่างของเราสุกประมาณนี้แล้ว ข้างบนก็ยังสุกไม่เต็มที่เรามากลับกันเลยค่ะ เราใบตองปิดสอง ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้มันอ่อนแล้ว เราก็มากลับด้านกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ว้าว กลับไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ปิดไว้ค่ะ ไฟแรงผ่อนไฟนิดนึง ปาล์มไข่ของเราก็สุกแล้วค่ะ ไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า ทำหลายลูกค่ะ 4 ลูก ถ้าทำ2 ลูกนี่จะกลับด้านง่ายค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปาล์มไข่ หรือทอดไข่ โดยไม่ใช้น้ำมันใช้ใบตองหอมๆค่ะ ใส่ใบหอมเยอะๆ ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวเข้าไป ไม่ต้องใส่อะไรมากค่ะ คุณผู้ชม อร่อยมากๆค่ะ นี่คือปาล์มไข่หรือทอดไข่โดย ไม่ใช้น้ำมันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปาล์มไข่ของเรา หอมกรุ่นเลยค่ะ ลองทำกินดูนะคะ เป็นเมนูแบบโบราณค่ะ เป็นปาล์มไข่แบบคนโบราณ สมัยโบราณไม่มีน้ำมันเนาะ คนโบราณก็จะทำแบบนี้ละค่ะ คลิปนี้ก็ขอลา คุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ